คุณเคยสงสัยไหมคะว่า โลกที่เราอาศัยอยู่ทุกวันนี้ ตึกระฟ้าสูงเสียดฟ้า อินเทอร์เน็ตที่เชื่อมโยงเราทุกคนเข้าด้วยกัน ทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นมาจากอะไร และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ มันจะคงอยู่ตลอดไปจริงหรือ ประวัติศาสตร์บอกเราว่า ไม่มีอาณาจักรใดที่ยิ่งใหญ่ยั่งยืนยง แล้วอารยธรรมของเราในปัจจุบันล่ะคะ จะมีจุดจบแบบเดียวกันหรือไม่ วันนี้เราจะพาทุกคนไปหาคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพอดแคสต์ที่จะพาคุณดำดิ่ง สู่เรื่องราวสุดมหัศจรรย์ของประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ลองหลับตาแล้วจินตนาการภาพโลกเมื่อหลายพันปีก่อนดูสิคะ ไม่มีเมือง ไม่มีถนน ไม่มีแม้แต่ภาษาเขียน มนุษย์เราเป็นเพียงนักล่าของป่า ที่เร่ร่อนไปตามฤดูกาล แต่แล้วจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญก็เกิดขึ้น การปฏิวัติเกษตรกรรมค่ะ เมื่อมนุษย์รู้จักการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ เราก็เริ่มตั้งถิ่นฐานเป็นหลักแหล่ง และนั่นคือจุดกำเนิดของอารยธรรม ลองนึกภาพกลุ่มคนที่มารวมตัวกัน สร้างบ้าน สร้างเมือง ขุดคลองชลประทาน เกิดเป็นอารยธรรมลุ่มแม่น้ำที่ยิ่งใหญ่ ทั้งเมโสโปเตเมีย อียิปต์ อินเดีย และจีน พวกเขาไม่ได้แค่สร้างเมืองนะคะ แต่พวกเขาสร้างระบบค่ะ ระบบการเขียนเพื่อบันทึกเรื่องราว ระบบกฎหมายเพื่อควบคุมสังคม และระบบความเชื่อเพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจ นี่คือรากฐานที่สำคัญของสังคมมนุษย์ที่เรายังคงใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้ จากเมืองเล็กๆ มนุษย์เริ่มมีความทะเยอทะยานมากขึ้น นำไปสู่ยุคแห่งจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ ลองนึกถึงความยิ่งใหญ่ของกรีกโบราณ ต้นกำเนิดของประชาธิปไตย ปรัชญา และกีฬาโอลิมปิก หรือจะเป็นจักรวรรดิโรมัน ที่แผ่ขยายอำนาจไปทั่วยุโรปและเมดิเตอร์เรเนียน สร้างถนน ท่อส่งน้ำ และสถาปัตยกรรมที่น่าทึ่ง ในขณะเดียวกัน ทางฝั่งตะวันออก จีนก็กำลังสร้างอารยธรรมที่รุ่งเรืองไม่แพ้กัน ภายใต้ราชวงศ์ต่างๆ พวกเขาสร้างกำแพงเมืองจีนที่ยิ่งใหญ่ คิดค้นกระดาษ เข็มทิศ และดินปืน แต่คุณผู้ฟังคะ ประวัติศาสตร์สอนเราเสมอ ว่าสูงสุดคืนสู่สามัญ ไม่มีจักรวรรดิใดที่อยู่ค้ำฟ้า จักรวรรดิโรมันที่ยิ่งใหญ่ก็ต้องล่มสลายลง นำยุโรปเข้าสู่ยุคที่มืดมน ยุคกลาง หรือที่หลายคนเรียกว่า ยุคมืด ช่วงเวลาที่ยุโรปเผชิญกับความวุ่นวาย สงคราม และโรคระบาด แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ โลกไม่ได้มืดมนไปซะทั้งหมดนะคะ ในขณะที่ยุโรปกำลังลำบาก โลกอิสลามกลับกำลังรุ่งเรืองสุดขีด พวกเขาก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และการแพทย์ เป็นสะพานเชื่อมความรู้จากยุคโบราณสู่โลกสมัยใหม่ และแล้ว แสงสว่างก็กลับมาสู่ยุโรปอีกครั้ง กับยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการ หรือเรเนซองส์ การกลับมาของศิลปะ วิทยาการ และความคิดแบบมนุษยนิยม นำไปสู่การปฏิวัติวิทยาศาสตร์ ที่เปลี่ยนมุมมองของเราต่อโลกและจักรวาลไปตลอดกาล จากวิทยาศาสตร์ สู่เทคโนโลยี การปฏิวัติอุตสาหกรรมในศตวรรษที่ สิบแปด เปลี่ยนโฉมหน้าโลกไปอย่างสิ้นเชิง เครื่องจักรเข้ามาแทนที่แรงงานคน การผลิตเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล เมืองต่างๆขยายตัวอย่างรวดเร็ว แต่ความก้าวหน้านี้ก็แลกมากับราคาที่แพงลิบลิ่ว ความขัดแย้ง การแย่งชิงทรัพยากร และลัทธิจักรวรรดินิยม นำไปสู่สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และครั้งที่สอง โศกนาฏกรรมครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ แต่ในความสิ้นหวัง มนุษย์ก็ยังคงมีความหวัง หลังสงคราม เราเห็นความพยายามในการสร้างสันติภาพ การก่อตั้งองค์การสหประชาชาติ และการก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัล ที่เชื่อมโยงเราทุกคนเข้าด้วยกันอย่างไม่เคยมีมาก่อน จากมนุษย์ถ้ำที่เร่ร่อน สู่มนุษย์ยุคดิจิทัลที่เดินทางไปอวกาศ การเดินทางของอารยธรรมเราช่างน่าทึ่งจริงๆนะคะ แต่บทเรียนจากประวัติศาสตร์บอกเราว่า ความเจริญรุ่งเรืองมักมาพร้อมกับความท้าทายใหม่ๆเสมอ วันนี้เราเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ความเหลื่อมล้ำ และความขัดแย้งในรูปแบบใหม่ คำถามคือ เราจะเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต แล้วนำมาปรับใช้เพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าได้หรือไม่ หรือเราจะซ้ำรอยเดิม เหมือนจักรวรรดิที่ล่มสลายไปแล้ว คำตอบอยู่ในมือของพวกเราทุกคนค่ะ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางข้ามเวลาไปกับเราในวันนี้นะคะ หวังว่าเรื่องราวอารยธรรมของมนุษย์ จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคน ร่วมกันสร้างสรรค์โลกใบนี้ให้ดียิ่งขึ้นไปค่ะ ถ้าชอบรายการของเรา อย่าลืมกดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ